เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ถอดยางอะไหล่
โอ้โห นี่ขอสักทีมึงนี่โง่จริงยางอะไหล่อยู่ตรงนี้
โอ้
นี่เดี๋ยวเนี้ยจะพามาสาธิตวิธีการใช้ยางอะไหล่รถ Honda Freed ใครเขาสอนให้มึงเข้าท่านี้วะออกมาเดี๋ยวทำให้ดู
เอา เอาบอกด้วย
โอ้ย
สวัสดีครับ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 
ครับ
ครับครับอีกแล้วครับ
อ้าววันนี้มาทำอะไรอ่ะ
มาสอนวิธีเปลี่ยนยางอะไหล่
เปลี่ยนยางอะไรใครเปลี่ยนเป็นเปล่าใครก็เปลี่ยนเป็นยางอะไรอ่ะ
ไม่บางคนเขาไม่รู้ไง Honda Freed ยางอะไหล่อยู่ไหน
อ๋อ อ๋อ
ถอดยังไง
อ่า
อ่า
บางคนไม่รู้ว่า Honda Freed มียางอะไร
มียางอะไหล่ใช่
ถึงรู้แล้วก็บางคนก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
ใช่
โอเค
อ่ะ
นั้นเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูวิธีการใช้ยางอะไหล่เกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมายางแตกจะได้ใช้เป็น
ได้เลย ใช่ ใช่เลย
ไปครับผม
อย่างแรกเลย
ครับ
อุปกรณ์
ครับผม
นี่ครับอุปกรณ์นี่ครับ
อยู่ไหน อ๋ออยู่หลังเบาะแถวที่สามนะครับ
อยู่หลังเบาะแถวที่สามฝั่งขวา
หัน หันเข้ารถอยู่ขวามือโอเค
ฝั่งขวาเลยใช่แล้วนี่ครับอุปกรณ์
ข้างในจะมีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยครับ
แม่แรง
นี่ตัวนี้ก็จะเป็นแม่แรง
เป็นตัวบล็อก
อ่าเป็นตัวบล็อกนะครับ
อ่าบล็อกแล้วก็ตัวขันแม่แรง
ขันแม่แรง
โอเคในรถก็จะมีแม่แรงนะครับหนึ่งตัว
อ่า
ไอตัวเนี้ยมันไว้ขันแม่แรงนี่สอดเข้าไปอย่างนี้
ใช่แต่บางคนไม่รู้คิดว่าขันแล้วหมุนอย่างนี้
อ่าโอเค อ่าทำไงต่อ
นี่ตัวบล็อกนี้นะครับมีรูนี้
จะมีรูโอเคทำไงต่อ
เสียบเข้าไปครับแล้วก็
เสียบเข้าไปอ่าแล้วก็เสียบเข้าไปอย่างนี้
ปึ๊บ นี่ครับขัน
เห็นไหม
นี่
โอเค
ง่ายนิดเดียว
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่จะหยุด
อ๋อ
เออหนักมาเข้าเรื่องกันวันนี้เราจะพามาดูที่เก็บยางอะไหล่ของ
โอเคครับผม อ่ะ
Honda Freed
ครับผม
อ่ะอยู่ตรงไหนครับ
ยางอะไหล่อยู่ใต้รถครับนี่อยู่ข้างใต้อยู่
แสดงว่าต้องเปิดพรมขึ้นมา
ไม่ใช่ครับ
อ่าเราต้องทำไง
นี่ครับนี่มันจะมีบล็อกนี่อยู่
อ่าจะมีฝา
ไอ้ตัวนี้ อ่าฝาอยู่
แล้วเราจะเปิดฝาเราต้องทำไง
งัดดิครับรออะไร
อ่าก็เป็นอุปกรณ์เหมือนกัน
ใช่ครับ
อุปกรณ์ที่ทางศูนย์ให้ติดรถมา
ทางศูนย์ใช่ครับ
ก็สามารถงัดขึ้นมา
ใช่
เราก็จะเจอเหมือนหัวน็อต
เหมือนน็อตไขดิครับรออะไรอ่ะ
วันนี้ไขยังไงผมไม่เป็นอะดิ
กูมากับใครวันเนี้ย
ไม่ผมไม่รู้อ่ะก็สอนผมหน่อยสิ
โอ้ย
ขันทางไหนครับ
ตามเข็มตามเข็มนาฬิกา
อืมเล่นมุกหรือเปล่า
ตะ ทวนนี่หว่า
ทวนเข็มนาฬิกาหรือว่าทางซ้ายนั่นเองอ่าขันไป
อ่าทางซ้าย ครับครับ
พยายามจับบอกให้ตรงเพราะถ้าบิดอย่างเงี้ยหัวหัวน็อตเสียหมดคราวนี้จะเอาลงไม่ได้หัวมันจะรูด
อ่า อ่า
นะครับเราค่อยๆ
นี่มาแล้วนี่เริ่มขยับแล้วเห็นป่ะมันก็ไม่ได้ยุ่งยากนะ
คือที่ผมเห็นผมขันเนี่ยไอเหงื่อออกเนี่ยมันร้อน กราบเรียนพี่โอมนะครับหลังจากคลิปนี้ขออนุญาตกลับบ้านอาบน้ำหน่อย
ไอ้เอ้ย
อ่ะเราไขลงมาแล้ว
อ่ะ
ก็คือห้อยมาพอประมาณแล้ว
อ่าใช่
แล้วเราทำไงต่อครับพี่เอ็กซ์
ก็นี่ครับนี่
ยกเหล็กสีดำ
อ่าเอาออกจากตัวเกี่ยว
อ๋อ
นี นี่ครับ
เหล็กอันนี้จะจะยึดกับน็อตตัวนี้ไว้
อ่าใช่น็อตน็อตที่เราไขนี่แหละเพื่อเกี่ยวเหล็กใช่ครับ
อ๋อเพื่อเกี่ยวเหล็กตัวนี้ อ๋อเสร็จแล้วเราก็ดึงอ่าเอาสไลด์ออกมาอ่า
อ่า นี่ครับ
โอเค
นี่
อ่าเราก็จะได้
ยางอะไร
ยางอะไหล่มาเป็นที่เรียบร้อยถ้าไม่ได้ใช้นานๆก็หมั่นถอดออกมา service เติมลมหน่อยเพราะถึงเวลาถ้าเราไปรถเสียต่างจังหวัดยางแตกอาจจะไม่มีลมนะครับเพราะว่าเราเก็บไว้จนนาน
ใช่ มันก็ซึมออก
ใช่ก็แนะนำให้ไขลงมาเพื่อ service มาหน่อยเติมลมเช็คลมยางให้มันหน่อยเวลาจะเดินทางอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับผม อ่า ใช่หรือไม่ก็เราไปถ่ายน้ำมันเครื่องเงี้ยอ่ะ
เขาก็ใช้บล็อกลมยิง
อ่าบล็อกบล็อกยิงได้เลย
จะได้ไม่ต้องไขเหนื่อยนะครับอ่ายิงปุ๊บก็จะลูดลงมานะครับตอนนี้เราได้ยางอะไหล่ออกมาแล้วเราก็จะพาไปดูวิธีการถอดวิธีการขึ้นแม่แรงนะครับร้อนก็ร้อนมือก็ยังเล่น
ใช่เรา ใช่ ครับผม
อ่ะมาอุปกรณ์ก็เหมือนเดิมก่อนที่เราจะขึ้นแม่แรงนะครับเหยียบเบรกมือก่อนใส่เกียร์จอดอะไรให้เรียบร้อยก่อนขึ้นแม่แรงเราเราต้องทำการขันน็อตก่อน
ใช่ครับมันได้รับน้ำหนักได้
ยัดบล็อกเข้าไปให้แน่นๆนะครับ
ยังไงสิ
แล้วก็ใช้ขา
ย่ำซะ
ข้างถนัดไม่ถนัดก็ได้จับหลังคาไว้หน่อย
อ่ะ ปึ๊บนี่
นี่ แค่นี้ก็ทำให้ครบทั้งสี่ตัว
เราคลายสี่ตัวเสร็จปุ๊บ
พอคลายแน่นหมดปุ๊บ
เราก็มาขึ้นแม่แรง
อ่ะทำไงครับอ่ะ
โอ้โห
ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยอ่ะขออนุญาตนะตามมึงละ
ครับอย่างแรกเลยอย่างแรกเลยเราต้องเล็งแม่แรงดีๆนะอ่านี่นี่นะมันจะมีร่องนี้
อ่ะสอนหน่อย อ่าเป็นบ่าเป็นบ่าแล้วกันนะ
เราต้องเล็ง อ่าเราต้องเล็งเหลี่ยมนะครับให้เข้าล็อกนี่ก็คือมันจะมีเชสซีอยู่
อ่า
นะครับผมอ่าไข
เอามือขันให้ตึงก่อน
หมุนใช้มืออ่าใช้มือมือหมุนก่อนก็ได้ตึงละเกี่ยวเลยครับ
เกี่ยวป๊าบเข้าไป
นี่
อ่าบล็อก
บางคนไม่รู้นะบางคนไม่รู้
อ่า
นี่ครับ
เอาบล็อกแหย่เข้าไป
หมุนนี่ครับรออะไร
อ๋อแล้วก็ขึ้น
นี่ ตึงก็ตึงมืออยู่นะแต่ถามว่าผู้หญิงทำได้ไหมผมว่าก็ยังทำได้อยู่มันไม่ได้แบบว่ามันไม่ได้แบบว่าตึงอะไรมากมาย
อ่า พอเราเริ่มรู้สึกว่าล้อลอยแล้วดูยังไงก็ง่ายๆลองเอามือครับปาดดูถ้าลอยจากพื้นแล้วทำไมล้อลมรั่วทำไมมีเสียงเฮ้ยเฮ้ยอย่างงี้ไม่รู้
ป่ะ ปาดเหงื่อมึง
อ่าพอล้อลอยแล้วเราก็ทำการขันล้อต่อ
ครับผมอ่ะ
อ่าต้องขันให้ดูได้ไหมครับ
อ่ะ
อ๋อ ไขก็ทวนเข็มเหมือนเดิม
เออ อ่ะ
เอาเข่าประคองไว้หน่อยเรียบร้อย
ยกออกให้ดูหน่อยดิทำให้เป็น
บางทีมันแน่นเห็นไหมมันยกไม่ได้ทริควิธีแก้ระวังเจ็บเท้านิดนึงก็ขออนุญาตนะครับ
เดาะเลยครับเดาะเดาะ
เตะเบาๆ
เดาะเลยครับนี่
นะเห็นนะครับแล้ววิธีใส่ล้ออะไรเป็นไงครับ
เออกูสินะ
อ้าวก็ผมเอาออกให้แล้วก็ตาคุณสิครับ
อ่ะเล็งเหลี่ยมดีๆก่อนเลยอย่างแรก
อ่าเล็งรูน็อตนะครับจะมีรูน็อตล้อก็เล็งให้มันตรงก่อน
อ่าเล็งเล็งรูน็อต ใช่แล้วครับอ้าว นี่
อ่า
นะครับเราก็เอาขาประคองหน่อยขันน็อตก่อนเลยครับอย่าง
เวลาขันเข้าไปนะครับน็อตก็เน้นทะแยงกันตรงข้ามมันก่อนเพื่อที่จะประคองล้อให้มันไม่หล่น
ให้มันให้มันเข้าที่
อ่าให้มันเข้าที่เข้าทางด้วย
และแนะนำไขนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเขาเรียกว่าอย่าเพิ่งแน่น
หลวมๆ
หลวมๆใกล้เคียงกัน
เพื่อประคองให้บ่ามันเสมอกันแล้วก็ย้ำน็อตอีกที
ใช่ครับ แต่ย้ำก่อนนะย้ำเบื้องต้นก่อนเอาแม่แรงลงก็ย้ำให้มันแค่รู้สึกตึงมือ
อ่า โอเค
อ่าอ่าเนี่ยเนี่ยแน่นๆอย่างเงี้ยพอแล้วนะครับ
เสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอาแม่แรงลง
เอาแม่แรงลง
ลงเสร็จปุ๊บเราก็ทำเหมือนย้อนกลับว่าขันแน่นปุ๊บแล้วก็เอาเท้าเหยียบลงไปหน่อยเพื่อให้น็อตล้อมันแน่น
ใช่ ใช่แล้ว
ประมาณนั้นแล้วก็เราก็หาร้านยางที่ใกล้ที่สุด
ใกล้ที่สุดครับผม
เพราะบางทียางอะไหล่เราไม่ได้เช็คหรือว่ามันบวมหรือเปล่าเราไม่รู้ทางที่ดีก็แนะนำว่าเปลี่ยนเสร็จให้วิ่งเข้าอู่หรืออะไรที่มันใกล้เคียง
ใช่ครับ
นะเพื่อความปลอดภัยนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะพาไปดูวิธีการเก็บยางอะไหล่บ้าง
ใช่แล้ว ใช่ว่าเราใช้เสร็จแล้วเก็บยังไง
อ่า เผื่อบางคนทำเองหมดทุกอย่างจะได้รู้ไว้นะครับไปครับเราก็มาสู่ขั้นตอนการเก็บยางอะไหล่กันบ้าง
ใช่ครับ อืม ครับผม
ทำยังไงครับ
<laughs> แล้วคือประเด็นอะเหมือนรู้ไอสัตว์นั่งรอเหมือนรู้
นะ อ๋อนั่งรอเลยเหรอ
ว่าว่ากูโดนแน่
ไม่พี่ไม่ได้โดนหรอกพี่เอ็กซ์พี่สอนผมไงผมไม่รู้ โชว์ไป
ๆไม่น่ารู้จักหรอกอย่างเงี้ย
ไม่น่ารู้จักที่เก็บยางอะไหล่
ไม่น่ารู้จักพี่อ่ะ
หวานเจี๊ยบ
<laughs> นี่ครับก็เราเอาออกมาจากตรงไหน
อ่ะ
เราก็แค่ยัดมันเข้าไปตรงนั้นเท่านั้น่เองใช่ครับ
ค อยๆขยับซ้ายขวาทีละนิดระวังมือนะครับ
อ่า
มันจะมีเหล็กระวังนะครับค่อยๆอ่าเข้าต้องเข้าแบบนี้ให้สุดให้เห็นเหล็กดำโผล่ออกมา
อ่า ให้มันสุดให้มันสุดให้ให้มันเห็นนี่
เสร็จแล้วทำยังไงครับ
เพราะ เพราะตัวนี้มันคือตัวเกี่ยว
อ๋อ
นะครับ
อ๋อยกมาปั๊บ
อ่ายกขึ้นปุ๊บนี่เกี่ยว
เกี่ยว อ๋อแบบนี้
ยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จ
ยังไงต่อครับ
ขันน็อตครับใช่ครับ
ขันไปเรื่อยขันจนมันตึงมือจนมันขันไม่ได้เท่านี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อย
ทางไหนวะ เสร็จเรียบร้อยใช่ครับ
โอเคครับก็ไม่มีอะไรละก็ขันไปจนกว่ามันจะตึงมืออ้ออย่าลืมบอกไปครับหลังจากที่เราขันเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมตรวจเช็คน็อตล้อว่าแน่นสนิทหรือเปล่ากับล้อที่เราเปลี่ยนไปนะครับก็วันนี้พวกเราสองคนพยายามหาอะไรมาทำให้ดูถ้าพี่ๆเพื่อนๆทางบ้านอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ
ครับ ครับผม ครับผม
สำหรับวันนี้ก็ไม่ขอพูดอะไรแล้วเพราะว่าหมดแรงนะครับพวกเราสองคนก็ขอตัวลากันไปเพียงแต่เท่านี้
ครับ
จะไปขันล้อต่อแล้ว
ครับ
นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปเดี๋ยวมาฝากด้วย
ทิ้งกูเฉย